มาดูวิธีรีเซ็ตรหัสผ่านง่ายๆกัน แตะที่ Forgot Password หรือลืมรหัสผ่านบนหน้าล็อกอิน จากนั้นกรอกอีเมลและกดส่งเพื่อรอรับรหัส OTP เลข 6 หลัก ก่อนกดส่งอีเมลให้ล็อกอินเข้าอีเมลที่กรอกให้เรียบร้อย รหัสอยู่ได้แค่ 48 วินาที เข้าเช็คเลข OTP แล้วนำรหัส 6 หลักที่ได้มากรอกในช่อง Verification Code หลังจากกรอก OTP ให้กรอกรหัสผ่านใหม่ที่ต้องการในช่อง New Password และกรอกรหัสผ่านใหม่ให้เหมือนกันในช่อง Confirm New Password รหัสผ่านใหม่ต้องประกอบด้วยภาษาอังกฤษ 8 อักษรขึ้นไป โดยต้องมีทั้งตัวเลขพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และอักษรพิเศษ นำรหัสผ่านใหม่มากรอกในหน้าล็อกอินเป็นอันเสร็จ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมวิดีโอ